เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน
เข้าสู่ซอยจุฬาลงกรณ์ 9
อันนี้ MBK Center นี่เข้าเมืองเลยเนี่ย อันนี้โอ้โห แม่ระวังมือเป็น แล้วนี่ ทางว่าลงไปในน้ำอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาลองเดี๋ยวไปเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า1 2 3มันเยอะไงรถมันเยอะ ถ้าแม่ไม่จับมือน้องน้องอาจจะโดนนะ หาย ไหนวิ่งดูดิ
มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่
ไป
เคลื่อนไหวเมื่อนี้ไม่เหงาอีกต่อไป
เออเดี๋ยวแม่ ฮะ ฮะ ไปไหนกัน ไอ้สะพานนี้ชอบไหมคะ เดี๋ยววันหลังพาป๊าป๊ามากันไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหมคะพี่ อยากเล่นสไลเดอร์เหรอลูกเหรอ แต่ปล่อยไม่ได้นะไปดูได้ หมุนตัวหมุนตัวหมุนตัว แถวต่อแถว รอสุดอยู่ข้างหน้า พ่อยังไม่ได้ตรวจเลยลูกเอ้ย
โลกของเราได้เปลี่ยนสีไป
ไปเลยสีแดง
มันสวยงามเกินกว่าจะพบ
ใครตรวจแล้วไปต่อแถวเลยพี่ไลเกอร์
ได้ที่ ใดโอ เวลา ได้หยุดเคลื่อนไหวเมื่อนี้ไม่เหงาอีกต่อไป ต่อจากนี้ฉันมีเธอ
พอติดเบอร์แล้วก็ wristband
เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน
เผื่อไว้ลูกต้องเผื่อไว้
ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลาง
เห็นไหมเขาต้องตรวจเช็ค
คนที่หมื่นอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน
ค่ะ
เหมือนว่าโลกของเราได้เปลี่ยนสีไป
ตามพี่หมิวมาเลย
มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใดโอ้เวลา ได้หยุดเคลื่อนไหวเมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไป
เด็กของเซียน
ต่อจากนี้ฉันมีเธอ เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนที่เมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา
เฮ้ยเขา
กัน
โฟโต้ โฟโต้
เธอก็เธอไว้
โฟโต้
ไม่ให้ไปไหน เพราะนี้ไม่ใช่ฝัน นับตั้งแต่เธอเข้ามา หัวใจ ของฉันก็ไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน
ระวังตกไปนะลูกไลเกอร์อย่าปีนนะ ไลเกอร์ก่อนเฉยๆอย่าปีน
เขาเตะกันกี่ทีอะคะ
ไม่รู้ลูกเดี๋ยวเขามีกติกานี่เขาให้
เธออยู่ตรง นั้น
ลองเฉยๆ
ยืนอยู่ข้างฉัน
น้องสาวเมื่อกี้โดนเสาครับ
ฉัน ไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนที่เมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหาใคร
โดนเสาไหม ได้คะแนนเปล่า
เมื่อเธอครอบครองฉัน
ทำไมเขาใส่รองเท้าสตั๊ดแต่ว่าเราไม่ใส่
ไม่แต่ว่าจริงๆเราไม่ใส่สตั๊ดลูกเพราะว่ามันเป็น
ฉันเคยเป็นคน ในเมืองแห่งความเหงาใจ ที่ไม่เคยมีตัวตน จนเธอเข้ามาครอบครอง หัวใจ เหมือนว่าห้องของฉันกลับเปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใดโอ้เวลา ได้หยุดเคลื่อนไหวเมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไป แค่วันนี้ฉันมีเธอ เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลาง
ล้างมือดิ แข่งมาพร้อมกัน
คนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน
หากว่ามีสิ่งใด มาทำให้เราไม่เข้าใจ อยากบอกเธอไว้ หากฉันผิดไปฉันขอโทษ
เมื่อโลกของเราได้เปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใด
ไม่เป็นไรเก่งมากแม่ภูมิใจนะ
โอ เวลา
แม่ภูมิใจ
ได้หยุด
เดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อโอ้เสียใจไหมไม่ต้องเสียใจนี่ได้มารายการ
เคลื่อนไหวเมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไป
Super Ten อย่างที่เคยบอกแม่แล้วเห็นไหม
ต่อจากนี้ฉันมีเธอ
ไปซื้อไปซื้อกัน
เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน เหมือนว่าโลกของเราได้เปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใดโอเวลา ได้หยุดเคลื่อนไหวเมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไป ต่อจากนี้ฉันมีเธอ เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา กัน เธอก็เธอไว้ ไม่ให้ไปไหน เพราะนี่ไม่ใช่ฝัน นับตั้งแต่เธอเข้ามา หัวใจ ของฉันก็ไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน
ในช่วงแรกงานแรกของเราคือ Super Charity นะครับ super ten มีผลงานน้องๆที่มา super ten นั่นแหละนะครับผ่านไปเรียบร้อยแล้ว ครั้งนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับ เพราะว่าเราก็มีน้องๆ super ten ที่โอ้โหเก่งทางด้านฟุตบอลมากๆ
ถึงรายการที่ส่งเสริมความสามารถของเด็กและเยาวชน
จากก้าวแรกบนเส้นทางที่พวกเราเชื่อมั่น
ขอนำทุกคนมาที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ